อ๋ออยู่ อยู่ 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 ตอนเราจอดครับพี่น้อง อ๋ออยู่เสยอ่ะ อยู่เสยแล้วครับ สวัสดีครับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับ ครับวันนี้กะ พอดีออกมานอกพื้นที่นะครับ พอดีมาต่างอำเภอก็เลยพก อุปกรณ์มานำนะครับพี่น้อง ที่นี่ก็เลยมาพ้อหมายครับ เป็นหมายน่าจะเป็นหมายมหาชนครับ มีเสา วางคัน เสียบไว้หลายอันเลยครับ เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ อยู่ต่างอำเภอครับ อยู่อำเภอพยัคฆ์นะครับพี่น้อง ก็เลยสิมาลองลงเบิ่งว่า สิเจอตัวบ่นะครับ น่าจะเป็นหมายมหาชนของน้าๆเพิ่นนะครับ จั่งใดก็ลองเบิ่งครับ แต่ว่าเพิ่นน่าสิเป็นตกตะกร้อหน้านี้นะครับ มื้อนี้สิลองเล่นชิงหลิวว่าเฮาสิได้ปลาน้อยหรือปลาหยังบ่นะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็เซ็ตอุปกรณ์หยังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อ่อยเหยื่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว รอลงครับพี่น้อง เดี๋ยวให้รอเบิ่งปลาเขาจักหน่อยนะครับพี่น้อง ว่าจะมีปลาเขาว่ามาบ่นะครับเนาะ ฝากติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็พร้อมสิลงแล้วนะครับ ไปเบิ่งหมายแรกแล้วครับพี่น้อง อาจจะเจอตัวปลาบ่นะครับเนาะ วันนี้ก็มากับระยะ 39 นะครับ แล้วก็เกี่ยวชิ้นขนมปังจับจีบสองตะขอก็ครับพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับแต้มแรก <laughs> ถอนดังโดนนึกว่าบ่อยู่ครับพี่น้อง ขาวใสครับพี่น้อง ถอนขึ้นมาว่าบ่อยู่ครับที่แรกเก็บก่อนครับ แต้มหมานครับแต้มหมานใส่ทอดครับ คลื่นลมแห้งแน่น้อยครับพี่น้องคลื่นน้ำแห้งครับเบิ่งอาการทุนยากครับพี่น้อง ยิ่งเป็นปลาหน่อยมาตอนนี้ครับ เบิ่งยากกว่าเก่าอีกพี่น้อง เวลาถ้อยกะต้านลมครับพี่น้อง เอ๊อยู่แล้วถอนครับอ้าวตะเพียนมานี่ รอบนี้ตะเพียนครับพี่น้อง ครับ ใส่ทอดเกลือครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็เป็นตะเพียนกินถอนนะพี่น้อง ไปไหมครับพี่น้อง สองแต้มแล้วครับ พอได้กินแรงวันนี้ครับพี่น้อง คืนแรงสิเบิ้งอาการทุนยากแน่น้อยครับพี่น้อง อาจสิวัดท่านแน่ว่าท่านแน่นะครับ โอ้โห น่าจะหลุดครับพี่น้อง ไปไหมครับ เมื่อกี้น่าจะหลุดครับถอนขึ้นมา น่าจะติดปลายปากครับ ปลาน้อยเกี่ยวชิ้นขนมปังน้อยๆพ่อครับพี่น้องว่าต้องเกี่ยวใหญ่ครับให้มันพ่อเข้าปากได้นะครับเนาะ ปลาอยู่ครับ คือเป็น กินถอนหน่อยๆนะครับพี่น้องเนาะ ดึงๆถอนๆหน่อยๆครับ กำลังใส่ทอดแซ่บๆเลยครับ เก็บครับ เก็บปลาหน่อยขึ้นก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้อาการทุ่นอาจสิเบิ่งบ่ค่อยชัดเจนปานใดนะครับ เพราะว่ามัน ปลาหน่อยมันกินคอยแล้วก็คลื่นมันแฮงนะครับพี่น้อง เบิ่งไปครับ ลุ้นหาเทื่อพ้อตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2ครับพี่น้อง ประมาณ 4-5 โมงก็สิล่มแล้วนะครับ แล้วก็คลื่นก็สิค่อยลงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนน้ำนิ่งครับพี่น้อง เบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้ใส่นึ่งใส่ต้มบ่ครับพี่น้อง หรือแต่สิมีแต่ทอดกรอบอย่างเดียวนะครับเนาะ รอบนี้เป็นตะเพียนครับพี่น้อง อ๋อ ใส่ทอดครับ ไปไหมครับพี่น้อง อยู่ เก็บครับ ตอนนี้เก็บปลาหน่อยไปก่อนครับพี่น้อง โดนโดนสิโดนโดนสิพออาการทุ่นตอกนะครับปลาตะเพียนครับ ส่วนมากกินแต่ถอนอย่างเดียวเลยครับ ตรงนี้เขาเอิ้นน่าจะเอิ้นว่าคลองประปานะครับพี่น้องเนาะ ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง ก็เป็นหมายที่เพิ่นปล่อยให้ตกปลาได้ครับมี ยกย่งยกย่อครับพี่น้อง ก็ลองมาเบิ่งครับ ผมก็มาครั้งแรกคือกันครับพี่น้อง ก็เห็นพวกน้าๆเพิ่นมีตีตะกร้อก็นอนท่าก็มีอยู่ครับพี่น้อง ล้างมือครับ สายงอครับพี่น้อง เปลี่ยนสายไหมครับ ชิงหนางอไปแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เปลี่ยนชิงหนาไหมครับพี่น้อง ไปไหมครับ โอ้โห ยังบ่ติดครับ ยังวะ ขนาดถอนลงไปยังบ่ติดครับพี่น้อง น่าจะปลาน้อยครับ เป็นกวนๆอยู่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าปลาที่เริ่มห่างแล้วกินระแวงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลองอ่อยเพิ่มไป จักหน่อยมั้งครับพี่น้อง ครับเมื่อกี้ผมก็ ว่าปลามันห่างๆนะครับ ผมก็เลยอ่อย เพิ่มลงไปครับ อ่อยเพิ่มลงไปทิ้งไว้แล้วก็ลองเปลี่ยนมาเป็นระยะ 4.5 เบิ่งนะครับ ว่า เฮาสิพ้อปลาบ่นะครับ เมื่อกี้ก็ว่านั่งท่าตอนอ่อยแล้วก็อ่อยทิ้งไว้ก็ว่าสิท่าให้น้ำมันนิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแลงนะครับ ปรากฏว่ามันก็บ่ยังบ่ทันนิ่งครับพี่น้องก็ยังเป็นคลื่นแบบ ตาลายอยู่คือเก่าครับพี่น้อง ก็ไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนผมคาดว่าน้ำมันสิบ่นิ่งนะครับพี่น้อง คลิปนี้อาจสิตาลายแหน่หน่อยครับพี่น้อง เอาไปลองกับ 4.5 มั้งนะครับ ตอนนี้ลมพัดขึ้นมาทางนี้พอดีนะครับ อุปสรรคแน่น้อยครับพี่น้อง เบิ่งยากแน่น้อยครับ เบิ่งทุนก็ยากครับ มันเป็นพัดตลอดเวลานะครับน้ำมันแห้งนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้เขาสิ 4.5 เขาสิได้ปลาหยังนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ท่านได้ปรับซูมทุนครับพี่น้อง กะว่าสิไป เซ็ตกล้องไว้ มีปลาหน่อยเข้ามาตอดก่อนครับ เอา ให้มันตอดกินไปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยว เซ็ตกล้องซูมทุนไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะเหลียวบ่เห็นทุนนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งไว้ครับ ทุนจมครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมทุนไว้ก่อนครับ มันบ่ได้ครับ เดี๋ยวไปเห็นทุนเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้อยเซ็ตทุนไอ้กล่องซูมทุนไว้ก่อนครับ โอ้โห โอ้ย ว่าท่านได้ซูมทุนอยู่ ดึงเลยครับ สงสัยปลาน้อยเข้าครับ เอาเบิ้งไหมครับ เดี๋ยวซูมทุนเอาไว้ก่อนครับ รู้สึกว่าปลา น้อยที่เขามาตอดแล้วครับ ระยะ4-5ครับ หลังจากที่ อ่อยไม้แล้วปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเนาะ มันจะเป็นปลายังเข้ามากวนครับ ลมก็แห้งครับพี่น้อง ถอนเอา เขามากวนไว้ที ตะเพียนครับพี่น้องว่าอยู่มันคือเขาไว้นะครับ ทุ่นท่านได้ลงหอนน้ำอยู่ครับพี่น้องใส่แล้วครับ เสียดทุ่นกับท่านครับพี่น้อง ไปต่อเลยครับ กินไว้ครับพี่น้อง ฝูงตะเพียนไม้แล้วครับ ว่าตาเหยื่อลงน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวงดซุ่มทุนไปก่อนครับใส่มันเลยครับ เพราะว่าบ่ทันครับเหลียวบ่ทันครับ ถ้าจะซุ่มทุน จมไปแล้วครับ ต่อครับพี่น้อง สีหากำลังเขาดีครับ ตัวนี้ นี่สูดี สูดีสูดี ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอน้ำนิ่งๆจักหน่อยครับผมจะกลับมาซุ่มทุนให้เบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้เก็บ ฝูงตะเพียนกันครับกำลังเขาครับ ทุนบ่ทันได้ตั้งดีครับพี่น้องมันสิตอดเราเลยครับพี่น้อง มาแล้วครับ อยู่ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ สู้ดีครับสู้ดีครับพี่น้อง โอ้โห รอบนี้เป็นปลานิ่นครับพี่น้อง เอ๋ปลานิ่นก็เข้า <coughs> นึกว่าสิบ่เจอครับพี่น้อง ใส่ทอดครับเก็บคือเก่าครับเต็มปากเลยครับ นี่นะครับบ่มีเวลาฮอดที่ซูมทุ่นครับพี่น้อง จังหวะปลาเขาครับ มีกดอัด คางเลยครับ ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ โอ้ดอกนี้หลุดครับพี่น้อง ดอกนี้ติดแค่เกล็ดมากครับ เห็นไหมครับ ติดแค่เกล็ดมากครับ น่าจะเป็นตะเพียนครับตัวนี้ ผมถอยไปก่อนครับ โอ้โห ข้าจะซุ่มทุนครับพี่น้อง โอ้ โห มาทานอีกมากครับ เห็นตอนอยู่ในกล่องจุบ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 กำลังจมครับ ใส่เลยครับ ครับตอนนี้ก็ ซุ่มทุนได้แล้วนะครับเนาะ น้ำก็เริ่มนิ่งขึ้นมาแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องวันนี้ เบิ่งอาการปลากินไว้นะครับ โอ้โห ไปถอนเลยครับพี่น้อง อยู่เสยอ่ะ อยู่เสยแล้วครับ โอ้ปลายังเล่น โอ้โห ก็ถือโตครับพี่น้องปลานิลน้อยครับ เขามากวนครับโอ้ปลาอย่างนี้อยู่เสย อ๋ออยู่ ว่าจะไม่อยู่ ปลาอะไรปลาอะไร อ๋อ โอ้ใส่ดีขึ้นครับพี่น้อง นึกว่ามื้อนี้พอถ้าโตหน่อยๆนะครับอันนี้ก็ใส่ดีขึ้นมากครับ อยู่ ตอนเราจอดครับพี่น้องโอ้โหมันปลาอย่าง ปลานิ่นครับกินจนอ้วนครับพี่น้อง ครับพี่น้องกะสำหรับมื้อนี้นะครับ กะการมาออกหมายนี่ เทื่อแรกนะครับเป็นครั้งแรกเลยแต่ว่าก็เป็นหมายมหาชนของ ชาวบ้านเพิ่นนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีปลาใหญ่อยู่กลางน้ำอยู่หลายครับ มันเป็นคลองประปาครับเป็นคลองใหญ่แบบใหญ่เลยครับอยู่ เป็นเขตพื้นที่ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ ผลงานวันนี้ก็ มีแต่ใส่ทอนเลยครับพี่น้อง หมานปลาหน่อยครับพี่น้องวันนี้ มื้อนี้หมานปลาหน่อยนะครับ ก็บ่ค่อยมีโอกาสได้มาทางนี้หรอกครับแต่ว่าพอดีมื้อนี้ได้มาเฮ็ดธุระอยู่ทางอำเภอพะยัคฆ์นะครับมาบ้าน ญาติมายามพ่อเฒ่าแล้วครับพี่น้องเนาะก็เลยได้มาตกปลา กะ จังไดกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ซอยคอมเมนต์ซอยติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่อง SP Fishing ให้ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อนะครับเนาะจังไดมื้อนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เก็บของกลับบ้านครับพี่น้อง